นิพพานังปรมังสุขขัง จึงไม่ใช่สุขที่โลกีรู้สึก อารมณ์ยิ่งกว่าสุขโลกีนี้มันจึงเป็นความรู้สึกขั้นพิเศษ ที่ถ้านำมาเปรียบเทียบแม้กับอารมณ์สุข มันก็เทียบกันไม่ได้ เพราะมันไม่มีรสอาการสุขนั้นแล้ว จะว่ามันมีรสสุขมากหรือสุขน้อยกว่ากันก็ไม่ได้ เพราะมันไร้รสสุขอย่างนั้นสนิทแล้ว มันไม่มีความรู้สึกสุขหรือทุกข์ อย่างที่เราก็เคยมีรสสุขรสทุกข์ตามโลกีนั้นแล้ว มันเป็นรสอะไร เราก็รู้ตามรสจริงของสิ่งที่เราสัมผัสนั้นอยู่ ตามที่มันมีของมัน มันไม่มีอารมณ์สุขหรือทุกข์อย่างนั้นอีกแล้ว มันจึงไม่สามารถจะเปรียบเทียบกับรสที่ชาวโลกีมีกัน เพราะมันไม่เกิดรสโลกีในคนผู้นี้แล้ว จึงจะเปรียบเทียบกับรสโลกีก็ไม่ได้ นัตถิอุปมา แบบนี้เอง คำว่าสุขที่โลกุตละภูมิใช้นี้ จึงเพียงขอใช้ภาษาคือสุขมาใช้สื่อแก่ผู้อื่น เพื่อให้ผู้อื่นพอจะคลำคลำไป รู้ตามได้บ้างว่า จะว่าสุข มันก็เป็นอารมณ์ไปเชิงรื่นรม ยินดี สบายใจ หรือชื่นชอบ แต่มันก็ไม่ใช่รสสุขโลกี อย่างนั้นแล้ว ข้อ สี่ร้อยสอง ความสุขจึงไม่มีสภาวะจริง มีแต่ภาษาเท่านั้น คำว่าสุขจึงเพียงแค่ภาษา ขอใช้เรียกสภาวะดังกล่าวนั้นของรสโลกุตละนี้ ลำลองพอจะสื่อแก่กันและกันแค่นั้น กล่าวคือ มันทั้งไม่สุข ทั้งไม่ทุกข์ ตามที่โลกีเขามีในเวทนาอารมณ์ความรู้สึกกัน มันเป็นความว่างๆ เฉยๆ กลางๆ จากอาการที่คนโลกี สุขหรือทุกข์กันไปแล้ว ที่เรียกว่า เนกขมมะสิตะอุเบกขา เป็นอุเบกขาขั้นโลกุตละ และขอย้ำอีกว่า มันเป็นความว่างๆ เฉยๆ กลางๆ จากอาการที่คนโลกีสุขหรือทุกข์ เที่ยงแท้ ถาวร ยั่งยืน ตลอดกาล ไม่มีอะไรจะมาหักล้างได้ ไม่กลับกำเริบเด็ดขาด แต่ว่าความว่างๆ เฉยๆ กลางๆ ของโลกีนั้นยังไม่เที่ยงแท้ ไม่ถาวรยั่งยืน ยังเปลี่ยนแปลงได้ ยังมีอะไรหักล้างได้ ยังกลับกำเริบ เนกขมสิตะอุเบกขาจึงมีนัยสำคัญเป็นอุเบกขาที่แตกต่างกับเคหสิตะอุเบกขาอย่างนี้เอง ข้อ สี่ร้อยสาม คนจนแบบโลกุตละคือคนจนที่ช่วยคนรวยได้ นี้คือคนจนแบบโลกุตละ คนจนแบบพิเศษที่เป็นไปอย่างนี้จริง ก็เป็นกันที่จิตใจที่เป็นจริงแท้ๆ ไม่เสแสร้งหรือกดข่มไว้เลย เป็นจิตใจที่เป็นจริงด้วยทฤษฎีของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงค้นพบ และผู้ศึกษาจริง ปฏิบัติบรรลุได้แท้ ก็เป็นคนจนพิเศษนี้ได้จริง ไม่ทุกข์ไม่สุขจริงๆ ผู้มีปัญญาแม้จะเป็นคนจนก็จะสามารถช่วยคนรวยได้ คนจนจะช่วยคนรวยในเรื่องอะไร จะช่วยในเรื่องสำคัญยิ่งใหญ่มาก คือช่วยให้พ้นทุกขอริยสัจ แต่คนรวยที่ไม่มีปัญญานั้นช่วยคนจนให้พ้นทุกขอริยสัจไม่ได้ จะไม่สามารถช่วยคนจนให้พ้นทุกขอริยสัจ แม้ช่วยก็จะช่วยอย่างอวิชชา หรือช่วยอย่างมีตัวตนที่ฝังอยู่ในอนุสัย จึงไม่ได้ช่วยคนจนจริงใจแท้แต่อย่างใด จะมีตัวตนอยู่แน่นอน ไม่มากก็น้อย ตามฐานะจริงของแต่ละคนตราบที่คนรวยผู้นั้นยังไม่หมดสิ้นอาสวะกิเลส แถมจะเป็นโทษกับคนจนอย่างหนักยิ่งเอาด้วย เพราะจะกลายเป็นเหยื่อที่คนรวยจะใช้เป็นทาสบำเรอตนไม่ให้จบสิ้นลงง่ายๆ คนรวยที่ฉลาดเฉโกจะสามารถร้อยคนจนให้ผูกพันเป็นทาสผู้ปล่อยไม่ไปอย่างซื่อสัตย์ ข้อ สี่ร้อยสี่ คนรวยจะฉลาดถึงขั้นปราชญ์ที่เป็นเฉโก คนรวยจะเป็นคนฉลาดที่ไม่มีปัญญา จะมีแต่ความฉลาดที่เป็นเฉโก เฉโกขั้นปราชญ์ขั้นอัจฉริยะกันทีเดียว ขั้นที่สามารถหลอกลวง หรือมีวิธีผูกมัดคนจนชนิดที่ยังไม่มีปัญญา เป็นบริวารได้มากมายด้วย จึงหลงจมอยู่กับความรวย เพราะคนผู้ฉลาดเฉโกนี้ยังไม่มีปัญญา และคนรวยจะยังเป็นคนกลัวความจนอยู่จริง หรือจะมีบ้างที่เข้าใจได้ว่าผู้มีภูมิรู้ในโลกท่านยกย่องคนจนกัน ก็เลยพยายามทำตนให้เป็นคนจนบ้าง ด้วยมีปฏิภาณรู้ว่าการเป็นคนจนจะได้สรรเสริญและหลงกันถึงขั้นว่าการเป็นคนจนนั้นจะได้นิพพาน หรือบางศาสนาบางลัทธิก็หลงถึงขั้นว่าจะได้สู่ภูมิสูงสุดที่เขามุ่งมั่นทีเดียว เขาจึงเอาแต่ทำตนให้จน ชนิดสุดโต่งไปกระทั่งไม่มีประโยชน์คุณค่าต่อสังคมตามที่ควรจะเป็น เช่น พวกศาสนาเชน เป็นต้น ที่มักน้อยกันชนิดที่แม้ผ้าก็ไม่นุ่ง เปลือยกายโทงโทง ทั้งบนทั้งล่าง ล่อนจ้อน วัตถุใดๆ ก็ไม่สะสมเลย มีแค่ภาชนะใส่อาหารหนึ่งใบ กับไม้ปัดฝุ่นหนึ่งอัน ใช้ค่อยๆ ปัดสัตว์เล็กสัตว์น้อย ไม่ให้ต้องถูกทำลาย และปรงผมยังใช้การถอนเอา เลือดโชกหัว กว่าผมจะหมดเกลี้ยงหัว ไม่สะสมแม้แต่มีดโกนปานนั้น ไม่ทำการงานอะไรเลย จึงไม่เป็นประโยชน์ใดๆในโลก ทุกวันนี้ศาสนานี้จะเป็นอย่างนี้อยู่ หรือจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้นมาบ้างแล้วก็ไม่ทราบได้ แต่บิณฑบาตอาหารเขามารับประทานนะ จึงกลายเป็นการทำลายเศรษฐกิจยิ่ง เป็นคนไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควรจะเป็นอยู่ในสังคมโลก คนชนิดนี้เป็นคนจนแท้ๆ แน่ๆ จนเอามากๆ ข้อ สี่ร้อยห้า คนที่ไม่มีภูมิโลกุตละจึงจนอย่างไม่มีคุณค่า คนที่ยังมิจฉาทิฏฐิอย่างนี้ก็จะไม่มีภูมิโลกุตละก็จะไม่สามารถเป็นคนจนที่พ้นทุกขอริยสัจอยู่นั่นเองคือยังไม่เป็นคนจนจริงที่มีปัญญาอาริยชนที่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงสัจธรรมชนิดที่เป็นคนมีประโยชน์สูงประหยัดสุดมีครน.และหรม.อย่างได้สัดส่วนพอเหมาะ หรือที่สุดเป็นสังคมที่มีเศรษฐศาสตร์ขั้นสาธารณโภคีได้เป็นอันขาด คนจนจริงก็คือถ้าตนมีความจนตนก็จะไม่ทุกข์ไม่ว่าเมื่อใดโดยเฉพาะถ้าชีวิตคนผู้นี้จะรวยขึ้นเมื่อใดก็จะสะพัดความรวยออกไปเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นที่ควรจะได้หรือแก่ส่วนรวมหรือแก่ผู้ที่ควรจะบริจาคให้เพราะจะนำทรัพย์สินนั้นไปสร้างประโยชน์ที่ควรสร้างจะเป็นกุศลยิ่งกว่าที่เราเองจะสะสมทรัพย์สินนั้นไว้ที่ตน คนผู้นี้จะรู้จักการมีทรัพย์สินอยู่ในชีวิตจะไม่สะสมอัปปัจจยะเป็นของตัวของตนจะมีชีวิตอยู่อย่างพอเพียงอันเป็นเศรษฐศาสตร์บทสำคัญตรงตามในหลวงรัชกาลที่เก้าของชาวไทยตรัสไว้จริงๆจะเป็นคนอาริยะชั้นสูงคือคนมีวรรณะเก้า ข้อสี่ร้อยหก คนมีวรรณะเก้าจึงจะมีเศรษฐกิจพอเพียงจริง คนที่มีวรรณะเก้านี้แหละคือคนที่มีเศรษฐกิจพอเพียงตัวจริงเป็นอาริยะชั้นสูงที่มีชีวิตแบบคนจนแท้ เพราะจะมีชีวิตอยู่อย่างชัดเจนในใจยิ่งว่าการขาดทุนของเรา คือการกำไรของเราจึงเป็นคนจนที่สุขสำราญเบิกบานใจได้อย่างเป็นจริงเพราะมีปัญญาแท้จริง คนมีวรรณะเก้าเป็นคนอย่างไร ในพระไตรปิฎกเล่มหนึ่งข้อยี่สิบ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า คนมีวรรณะเก้าคือ หนึ่ง เป็นคนเลี้ยงง่ายสุภละ สอง บำรุงง่าย สุโปสะ สาม มักน้อยหรือกล้าจน อัปปิชะ สี่ สันโดษใจพอ สันตุฏฐิ ห้า ขัดเกลาสันเลขะ หก กำจัดกิเลสมีศีลเคร่งทูตะ เจ็ด มีอาการที่น่าเลื่อมใส ปาสาธิกะ แปด ไม่สะสม อปัจจยะ เก้า ปารภความเพียร วิริยาลัมภะ ความรู้วรรณะเก้านี้มีในศาสนาพุทธเท่านั้น เป็นคุณธรรมขั้นอาริยสมบัติที่แสนประเสริฐ สังคมใดมีได้เป็นได้จริง สังคมนั้นอยู่เย็นเป็นสุขจริง สุขสำราญเบิกบานใจ เพราะมีสัจจะที่เป็นธรรมขั้นอาริยะ ขั้นโลกุตละคือขั้นเจริญประเสริฐที่แท้จริงที่คนปุถุชนไม่อยากจะได้เลย จึงเป็นคุณสมบัติของคนของสังคมที่ปุถุชนคนสามัญทั่วไปเข้าใจไม่ได้ง่ายๆ เพราะมันทวนกระแสใจปฏิโสธของคนปุถุชนธรรมดาสามัญในโลกอย่างแท้จริง ผู้จะมีจิตใจที่พอใจจะเป็นอาริยะที่เป็นโลกุตละจริงๆนั้น จึงต้องเป็นคนที่มีปัญญาจริงๆ มิใช่คนที่ยังมีความรู้ความฉลาดอยู่แค่เฉโกของปุถุชนเท่านั้น ดังนั้นสังคมที่จะประพฤติปฏิบัติให้เกิดเศรษฐกิจพอเพียงได้จริง จึงเป็นเรื่องยากมาก จะเป็นคนจนที่มีความสุขสบาย แสนสำราญใจจริง ซึ่งจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียง ได้จริงนั้น ก็คนต้องมีการศึกษาฝึกฝนอบรมกันจนกระทั่งมีปัญญาจริงๆ ไม่ใช่มีความรู้ความฉลาดกันอยู่แค่เฉโกของปุถุชนเท่านั้น ข้อ สี่ร้อยเจ็ด คนมีวรรณะเก้าจึงจะมีเศรษฐศาสตร์ที่วิเศษสูงสุด คนที่มีปัญญาจริงตามอริยสัจจึงจะเป็นคนมีวรรณะเก้า เป็นคนอาริยะชั้นสูงที่มีชีวิตแบบคนจนแท้ ที่มีเศรษฐกิจพอเพียงตัวจริง มีชีวิตอยู่อย่างขาดทุนของเราคือกำไรของเรา